มีคนมาซื้อแหน่ข่อยพี่น้องเอ้ยได้ขายอีกละ ได้ขายอีกละแหน่ข่อย กิโลละสามร้อยจ้า แหน่ตัวหางหมาจอกเพิ่นมักอยู่ในน้ำเย็นๆเด้อนี่ อยู่ในน้ำเย็นๆเพิ่นชอบอยู่น้ำเย็นๆเพิ่นน่ะ สวยสวย โลหนึ่งเพิ่นมาสามร้อยบาทจ้า ลูกค้ามาสั่ง มาค่ำๆก็เลยสิจัดให้ค่ำๆ เพิ่นมารับเอง เน้นรับเองเด้อพี่น้องแหน่นี่เพราะว่าส่งบ่ได้ มันสิตายนำทางแหมมันร้อน นี่ไง แจ่วป่นก็ได้เด้นี่ แจ่วป่นก็ได้สวยๆ ก็ขายไปหลายเทื่อแล้วเด้นี่อ่างนี่ได้ได้ ได้หลายพันแล้วอ่าง สองสามพันแล้วมั้งอ่าง เขาก็ขยายไปเรื่อยตัวนี้ เขาก็ขยายเรื่อย ขยายเรื่อย ขยายไปเรื่อยไปเรื่อย บ่ยากเด้พี่น้องเลี้ยงแหนเลี้ยงง่ายง่าย ขยายไปเรื่อยไปเรื่อย ขยายไป ขายไปนำขยายไปนำพุ่นน่ะ สวยแรงสวยแรง สวยแรง สวยมากเลยจ้า ตอนแรกข้อยก็เห็นว่ามันงามล่ะ แต่ว่าทีนี้มีคนมา ข้อยลงในอั่น โทรศัพท์ในเฟซ เพิ่นก็ทักมาอยากได้ ก็เลยว่ามารับเอาอยู่หน้าร้านโอเคช็อปเด้อว่า มันส่งบ่ได้ส่งมันสิตายนำทางพี่น้อง ต้องมาเอาเอง มารับเองอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเอาให้เพิ่นก่อนเพิ่นรออยู่หน้าบ้าน เพิ่นรออยู่หน้าบ้าน